สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2564 วันนี้เรามีการเปิดตัว All New Mazda BT-50 พร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับ
ทั่วประเทศ
ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท Mazda วิจารณ์สิริหรือ Mazda หัวหินนี่เองนะครับ
มาสด้าหัวหิน
อยู่ตรงซอยหัวหิน 6/1 นะครับ ตรงข้ามโรงแรมหินน้ำนะครับ วันนี้เรามีอะไรใหม่สำหรับ Mazda
จะมีกระบะนะครับ จะเป็นกระบะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่การปรับโฉม ไม่ใช่การปรับนิดๆหน่อยๆนะ จะเป็นการเปลี่ยนทั้งคัน
ก็คือไม่ใช่ minor change เป็น major change เลยนะครับ major change เปลี่ยนทั้งเครื่องยนต์
นะครับ
เปลี่ยนทั้งตัวถัง
เปลี่ยนทั้ง ใช่
เปลี่ยนทั้งลายแม็ก
ทั้งหมด
เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะ ครับ
all new จริงๆ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ก่อนที่ทุกคนสงสัยนะครับ ว่าเครื่องยนต์เรามีทั้งหมดกี่ขนาดครับ
จะมี 2 ขนาดนะครับ ขนาดแรกจะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ ขนาดที่2นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี
มีเทอร์โบไหมครับ
เทอร์โบทั้งคู่เลย
เทอร์โบทั้งคู่เลยนะครับ
นะครับ ทีนี้รุ่นย่อยนะครับ รุ่นย่อยมันจะแยกได้เป็นตัว standard ก็คือว่าเป็นตัวตอนเดียวนะครับ
หัวเดียวเขาเรียกหัวเดียวนี่
ตัว cab ตอนครึ่งก็คือ freestyle cab นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น
จาก cab เปิดได้
double cab
หรือ4 ประตูนั่นเอง
นะครับหรือ 4 ประตู
กระบะ4 ประตูนะครับมีทั้งหมด3ตัวถังนะก็คือเป็นตัวหัวเดียวภาษาชาวบ้านเลย
นะครับใช่ หัวเดียว
แล้วก็เป็น cab
ตอน cab
แล้วก็4ประตูนะครับเป็นภาษาบ้านๆเลยก็เดี๋ยวเรามาดูเรารู้เรื่องเครื่องยนต์แล้วเรารู้เรื่องตัวถังแล้วคราวนี้เราถ้าเราอยากรู้อะไรต่อไปอีก
ใช่ครับ ก็จะเป็นเกียร์ครับ
เรื่องเกียร์
ทีนี้จะมีลูกค้าถามว่าเอ้ยมีเกียร์ธรรมดาไหมมีเกียร์ออโต้ไหมก็จะบอกว่ามีทั้ง2 เกียร์เลย
มีทั้งของเกียร์แล้วครับแล้วระบบขับเคลื่อนก็มีทั้งล้อหน้าและ
ขับ 4
ขับเคลื่อน4 ล้อนะครับในรุ่นตัวท็อปนะครับ 3,000 ซีซีเดี๋ยวเรามาพามาชมดูภายในกันดีกว่าว่าภายในเป็นอย่างไรบ้างแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับภายในนะครับ
ดูเลยครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยก็คือเพิ่มความหรูหรามาจากเดิมนะครับไม่ได้เรียบๆนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกวัสดุ soft touch เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะหลายตัวเดียว
ใช่ครับ ความรู้สึกก็คือสัมผัสแล้วนุ่ม
ใช่ครับและที่ผมชอบมากคือเกะ2ชั้น
เกียร์2ชั้นตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
ช่องเก็บของ 2 ชั้นเลยนะเนี่ยโอ้โห2ชั้นเลยนะครับเนี่ย
ชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นบนและชั้นล่างนะครับและที่สำคัญเนี่ยที่ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับระบบปลด แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยนะครับสำหรับในกรณีที่มีเด็กนั่งมาด้วยนะครับหรือใส่คาร์ซีทมานี่เราก็สามารถที่จะใช้กุญแจขันแล้วล็อกปิดระบบSRS
ABS
ไปนะครับ SRS Airbag นะครับหรือระบบถุงลมนิรภัยนะครับมีกล้องถอยหลังด้วยแล้วก็จะมี
คือออปชั่นครบอยู่แล้ว
ออปชั่นครบพวงมาลัย multifunction
ใช่ ใช่ครับ
ยิ่งในตัวท็อปก็จะมีพวก Cruise Control เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับและอย่างที่บอกก็คือมีวัสดุ soft touch นะครับแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นเบาะหนังผมชอบเบาะหนังมากเลยสวยมากเลยนะครับ
เบาะหนังสีน้ำตาล
เบาะหนังสีน้ำตาลนะสวยมากอันนี้ที่เป็นที่เราดูอยู่นี้ก็คือเป็นเบาะผ้า
ใช่ครับ
ก็ยังผมความรู้สึกว่ามันโอเคนะค่อนข้างจะดูดีทีเดียวรู้สึกว่าคุณหมูไปลองขับมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับช่วงล่างแตกต่างจากเดิมไหม
ช่วงล่างความคิดผมนะครับดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับถ้าเป็นช่วงล่าง
เกาะถนนมากขึ้น
ก็คือ ผมสาดโค้งได้เต็มที่คือ
และระบบเกียร์ที่บอกก็คือ
ระบบเกียร์เข้าได้ smooth
smooth มาก
ไม่มีช่องว่างในการกระตุก
ไม่มีรอยต่อระหว่างเกียร์เลย
ถูกครับค่อนข้าง smooth เลย
ก็นี่ ก็คือมีข้อปรับปรุงจากเดิมก็คือ major change จริงๆทั้งเครื่องยนต์ทั้งตัวถังทั้ง
ถูกครับว่าอยากดูตัวเต็มหรือ
อยากรู้สเปคอยากรู้ราคา
อยากรู้สเปคอะไรนะครับ
อยากรู้โปรโมชั่น
จัดไปให้มาที่ไหน
เข้ามาที่โชว์รูมมาสด้าหัวหินนะครับตรงข้ามโรงแรมหินน้ำนะครับ
นะครับ
032 522 200 นะครับสำหรับใครที่มาไม่ถูกนะครับ วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อๆไปที่จะ
ใช่เราจะเอาอะไรมานำเสนอ หรือว่าจะรีวิว หรือว่าจะพาไปขับไปที่ไหน
ใช่ทดลองขับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ติดตามพวกเรานะครับ ผมสันนะครับ
ผมหมูนะครับ
MAZDA HUA HIN ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ